สถานีตำรวจภูธรตะพานหิน ขอนำเสนอผลงานประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ดังนี้ วันที่ 1 พฤศจิกายน เวลา 11 นาฬิกา พันตำรวจเอกวิเชียรตรีอุดม พร้อมด้วยรองผู้กำกับการและสารวัตร ได้จัดให้มีการฝึกการใช้อาวุธประจำกาย โดยนำเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการสายตรวจ และชุดสืบสวนร่วมกันฝึกซ้อมยิงปืน ณ สนามยิงปืนโพทะเล เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการใช้อาวุธของเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัด วันที่ 2 พฤศจิกายน เวลา 17 นาฬิกา เข้าร่วมโครงการเดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทยในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกาย ตลอดจนสร้างความตระหนักรู้โรคหลอดเลือดสมอง และรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนหันมาออกกำลังกาย วันที่ 8 พฤศจิกายน เวลา 15 นาฬิกา ได้ทำการปล่อยแถวข้าราชการตำรวจ เพื่อให้ดำเนินการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและการรักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน และนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลประเพณีลอยกระทงประจำปี 2567 เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีประสิทธิภาพ ณ บริเวณหน้าอาคารที่ทำการสถานีตำรวจภูธรตะพานหิน
พลมือปืนรับจ้าง อาวุธปืน อาวุธสงครามวัตถุระเบิดและเครื่องกระสุนปืน 4. การป้องกันปราบ
วันที่ 13 พฤศจิกายน สถานีตำรวจภูธรตะพานหินได้จัดทำโล่กันกระสุน โดยจัดซื้อวัสดุเป็นเหล็กอลูมิเนียมหนา 2 มิลลิเมตร แล้วจัดจ้างร้านชัยวัฒน์โลหภัณฑ์เพื่อขึ้นรูปโครงร่างโล่กันกระสุน
ตำรวจตะพานหิน
และได้ทดสอบการใช้งานปรากฏว่า ปืนพกสั้นใช้ลูกกระสุนขนาด .38 และขนาด 9 มิลลิเมตรในระยะการยิง 7 เมตร ไม่สามารถทำลายโล่กันกระสุนที่สถานีตำรวจภูธรตะพานหินจัดทำขึ้นได้
กับโล่ในระยะ 7 เมตรนะครับ ส่วนสภาพนะครับของการโล่ที่สถานีตำรวจภูธรตะพานหินทำนะครับ
สามนัดบนครับ อยู่นี่ไหมครับ
3 นัดบน
โอ้ โอ้ไม่เข้า
ไม่เข้านะครับมีสภาพ
ลูกไปเยอะเลยนะ
หลังจากนั้นได้ทำการแจกจ่ายโล่กันกระสุนให้กับชุดปฏิบัติการสายตรวจต่างๆ วันที่ 14 พฤศจิกายนเวลา 5 นาฬิกา ปล่อยแถวข้าราชการตำรวจในสังกัดระดมกวาดล้างอาชญากรรมและปิดล้อมตรวจค้นตามเป้าหมายตามยุทธการฟ้าสางของตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ณ ลานหน้าอาคารที่ทำการสถานีตำรวจภูธรตะพานหิน โดยเน้นการจับกุมการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนและวัตถุระเบิด ยาเสพติดการพนัน
ในการตรวจค้นครั้งนี้นี่ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวัง
พระราชบัญญัติคนเข้าเมือง อาชญากรรมทางเทคโนโลยีและหมายจับค้างเก่า
ในการตรวจค้นเพราะว่าผู้ ที่กระทำความผิดในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีอาวุธปืน เวลาเข้าตรวจค้นก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังด้วย แล้วก็ขอเปิดยุทธการฟ้าสางในวันนี้ณบัดนี้
ตำรวจตะพาน ตำรวจตะพานหิน
วันที่ 15 พฤศจิกายน เวลา 17 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรตะพานหิน พร้อมอาสาสมัคร ได้ปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย และอำนวยความสะดวกการจราจรในเทศกาลวันลอยกระทง ซึ่งเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย ไม่เกิดเหตุร้ายแรงอันก่อให้เกิดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนแต่อย่างใด วันที่ 21 พฤศจิกายน เวลา 9 นาฬิกา ดำเนินการฝึกอบรมโครงการอาสาจราจร และโครงการถนนปลอดภัย โดยมีผู้เข้ารับการอบรมเป็นประชาชนในพื้นที่อย่างน้อย ตำบลละ 5 คน รวมทั้งสิ้น 50 คน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานจราจร และเสริมสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัย ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนณ ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลตะพานหินวิทยาคาร
ตะพานหิน
วันที่ 26 พฤศจิกายน เวลา 8 นาฬิกา พันตำรวจเอกวิเชียร ตรีอุดม พร้อมด้วยร้อยเวรจราจร ร้อยเวรป้องกันปราบปราม สายตรวจรถยนต์ สายตรวจรถจักรยานยนต์ ชุดจราจร และตำรวจชุมชนสัมพันธ์ จัดอบรมให้ความรู้การขับขี่ปลอดภัยใส่ใจวินัยจราจร และตรวจสอบรถจักรยานยนต์ของนักเรียนที่ผิดกฎหมาย พร้อมให้คำแนะนำเพื่อปรับปรุงแก้ไขรถจักรยานยนต์ให้ถูกต้องตามกฎหมายตามโครงการเปิดโรงเรียนเปิดโรงรถ ณ โรงเรียนตะพานหิน จังหวัดพิจิตร
ตำรวจตะพานหิน